โอ้โห ร้านมิลพัทนี่มีแต่ของน่ากินเต็มไปหมดเลยนะ มาถึงร้านนมขนาดนี้แล้ว เอากาแฟสักแก้วไหม หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวจะไปสั่งนมให้
<laughs> Okay, fine. Can I have some whole milk?
Whole milk นี่มันคืออะไรอะโรซี่
Oh, okay. So whole milk is นมสดที่ทุกอย่างอยู่ครบ
อ๋อ มันมีแบบอยู่ไม่ครบด้วยเหรอ มันแวะไปไหนเนี่ย เออ เอ้า นมสด
<laughs>
ภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ fresh milk เหรอ
Oh, okay. So fresh milk is นมสด But then we have different types of fresh milk.
อ๋อ มีแบบไหนบ้างอ่ะ
Okay, so for example, we have like low fat milk, skimmed milk, and whole milk.
อ๋อมันมีแบบสามแบบเลย โอ้โห ไม่
We have more, but just wait.
มออีกเห รอ
We have more, we'll just begin with those ones.
มีเยอะกว่านี้อีกเหรออ่าฮะ
ใช่ถูกต้อง Okay, so let's start with low fat milk.
Low fat milk สบาย low แปลว่าเตี้ย fat แปลว่าอ้วน milk แปลว่านม นมสำหรับคนอ้วนเตี้ย ล้อเล่นล้อ
ถูกต้องถูกต้อง <laughs> Wrong.
เล่นล้อเล่น นมไขมันต่ำ
โอ้ถูกต้อง
เออ นี่ใครก็รู้
หรือ นมพร่องมันเนย
นมพร่องมันเนย
พร่องมันเนย
รอเรือต้องมาให้ชัด
ใช่
ถ้าขาดไปอาจจะดูหยาบคาย
ใช่
นะครับ แล้วนอกจากนมพร่องมันเนยตะกี้ได้มีพูดด้วย
<laughs>
อะไรนะ
Oh, we had skimmed milk.
อ๋อ skim milk คืออะไรอ่ะ
Okay, so skimmed milk is นมขาดมันเนย
นมขาดมันเนย นมพร่องมันเนย
อืม
นมขาดมันเนยนั่นมันต่างกันยังไงมันคล้ายๆกันไม่ใช่เหรอ
<laughs> Okay, so low fat milk, okay, is พร่อง okay พร่องแปลว่าลดลง
อ๋อ
แล้วคำว่าขาดแปลว่าไม่มีเลย
อ๋อ ขอบคุณที่สอนภาษาไทย
<laughs> ยินดีค่ะ
ก็คือพร่องเนี่ยมันลดลงนิดนึง ขาดมันไม่มีเลย
<laughs> ใช่ แล้วก็ whole milk
คืออยู่ครบเลยอย่างเงี้ย
ใช่เต็ม
อ๋อไขมันแบบเต็มๆเลย
ถูกต้อง
อ๋อเข้าใจแล้วเนี่ย แต่ทั้งหมดนี่ก็คือนมสดใช่ไหม
ใช่ค่ะทั้งหมด
อ๋อ อ้าวแล้วถ้าสมมตินมเนี่ยที่มันมีรสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตรสบลูเบอรี่รสทุเรียนรสลองกองเนี่ย
อ๋อ โอ้
<laughs> ไอ้พวกนมเหล่านั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ
<laughs> Oh, okay, so we say flavored milk.
Flavored milk
Good.
ก็คือรสชาตินมต่างๆนั่นเอง
ถูกต้องนมปรุงรส
อ๋อ นมปรุงรสแล้วไอ้นมปรุงรสตะกี้เนี่ยที่โรซี่บอกเนี่ยมันรวมถึงนมเปรี้ยวได้ไหม
อืม อ๋อไม่ใช่ So นมเปรี้ยว We have two different words. So we can say cultured milk.
นะฮะ Cultured milk
Good. Cultured.
Cultured
Good.
อ๋อคำนี้คำยาก
<laughs> Cultured and fermented.
Fermented อ๋อ fermented ก็เหมือนคล้ายๆการหมักดองอะไรนึงไหม
Mm, wow.
fermented milk จริงๆแล้วพูดได้ไหมว่า sour milk
Sour.
Sour milk ได้ไหมพูด sour milk ได้ไหมนมเปรี้ยว
ก็ได้ค่ะ ก็ได้ค่ะ
ก็ได้ค่ะแล้วแต่
แต่แล้วใช่แล้วแต่คน
แล้วแต่ว่าจะเข้าใจไหม
<laughs> แต่ fermented กับ cultured มันดีกว่านิดหน่อย
อ๋อเป็นทางการมากกว่าเข้าใจมากกว่าเป็นภาษาสากลมากกว่านะโอ้โหเนี่ยเรื่องนมนี่เอาซะมึนเลยนะเนี่ย
ใช่ Okay, so let's review the words that we've learnt today, starting with whole milk,
นมที่มีไขมันเต็มสัดส่วนเลยครับ
low fat milk,
นมไขมันต่ำครับ
skimmed milk,
นมขาดมันเนยหรือนมที่ไม่มีไขมันเลยครับ
cultured milk or fermented milk,
นมเปรี้ยวครับ
flavored milk,
นมปรุงรสหรือนมรสชาติต่างๆครับ
and finally, fresh milk.
นมสด <laughs> นี่คือคำศัพท์ทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวกับนมนะครับโอ้โหวันนี้ได้ไปแบบเต็มๆเลยนะคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยคุณได้ใช้แน่นอนครับเพราะทุกคนเนี่ยต้องกินนมอยู่แล้ว
ใช่
นะครับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการ Hello English ครั้งหน้านะครับกลับมาเจอกับเราได้ใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูย้อนหลังสามารถดูได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย
English. Da da da.
และวันนี้นะครับขอบคุณสถานที่ที่สวยงามแล้วหอมนมแบบนี้นะครับ <laughs> ที่มิลพลัสครับผมที่สยามสแควร์นั่นเองนะครับวันนี้โรซี่และก็แท็กนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สรุปเอานมใหญ่นะ
ใช่ นมใหญ่ค่ะ
นมใหญ่ใหญ่เป็นถังเลยไหม